Madelyn คอลลาเจนน้องใหม่สุดปัง ด้วยผลลัพธ์ที่เหนือกว่า การันตีด้วยยอดจองถล่มทลายวันเปิดตัว De Rising Gala Night บริษัท เดอไรซิ่ง กรุ๊ป จำกัด นำโดยคุณพงษ์พันธ์ ศรีสิงห์ ประธานกรรมการบริษัท เดอไรซิ่ง กรุ๊ป จำกัด ร่วมด้วยคุณศุรกาญจน์ วงค์ฮ้อย รองประธานบริษัท เดอไรซิ่ง กรุ๊ป จำกัด และคุณวราภรณ์ ศรีสิงห์ เลขาบริษัท เดอไรซิ่ง กรุ๊ป จำกัด มินทิตา ฐิติพงค์คงสิทธิ์ วี ไอ พี บริษัท เดอไรซิ่ง กรุ๊ป จำกัด จัดงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้องใหม่ล่าสุด Madelyn ผลิตภัณฑ์คอลลาเจนที่เหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ โดยเฉพาะวัยทำงานที่ต้องใช้มือถือ คอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊กอยู่ตลอดเวลา ซึ่งอาจส่งผลให้เกิดโรคสายตาเสื่อม สมองล้าได้ง่ายในปัจจุบัน โดยได้จัดงานเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมา ณ โรงแรมแมริออทสุขุมวิทกรุงเทพ ภายใต้ธีมงาน De Rising Gala Night
วันนี้จัดงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่คือตัวตัว Madelyn นะครับ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่เชื่อว่าทุกคนหลาย ๆ คนให้ความสนใจ เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลเรื่องของผิวพรรณและก็ความงามนั่นเองครับ ตัวสารสกัดของเราทั้งหมดนำเข้าจากต่างประเทศ และที่สำคัญที่สุดเลยคือ ผลิตภัณฑ์ของเรามีส่วนผสมที่เข้มข้นมากกว่าแบรนด์อื่นตามท้องตลาดนั่นเองครับครับ ก่อนอื่นเลยต้องแนะนำก่อนนะคนแรกเลยก็คือคุณสุรการเป็นรองเอ่อรองประธานบริษัทนั่นเอง แล้วก็ท่านที่สองเป็นคุณวราพรศรีสิงห์ครับเป็นอ่าเลขานั่นเองนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งครับคุณมินทิตาเป็นเลขานั่นเองครับ คือปีนี้อ่าที่ผ่านมาเนี่ยเรายังไม่มีการยิง ad โฆษณาต่างๆเลย เรามีแต่การบอกต่อทุกอย่างนั่นเองนะครับ แต่ว่าในปีนี้ในปีหน้าที่จะถึงนี้เราจะมีการยิง ad โฆษณาทั้ง Facebook ทั้ง Google และที่สำคัญที่สุดเลยคือเราจะบุกตลาดสื่อนั่นเอง ทั้งสื่อทีวี วิทยุ และก็สื่อออนไลน์ต่างๆนั่นเอง เรามีการกันงบประมาณในการจัดโฆษณามากกว่า สิบ ล้านบาทนั่นเองครับ
สำหรับผมอะครับก็คือสินค้าของเราอะครับมันมีจุดเด่นอยู่แล้วเพราะว่าเราไม่เป็นคอลลาเจนนะครับที่ไม่เหมือนตามท้องตลาดเพราะว่าตัวเนี้ยครับมันได้ทั้งผิวได้ทั้งสมองนะครับแล้วก็สายตาซึ่งมันเหมาะสำหรับช่วงยุคนะครับทำงานยุคโควิดที่บ้านนั่นเองครับสินค้านะครับก็คือเริ่มจัดจำหน่ายนะครับต้นปีหน้า
ก็คือตอนนี้ก็คืออย่างที่เห็นนะคะสมาชิกทุกคนนะคะเขาก็จะมาในร่วมในงานนี้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้ค่ะเราก็จะมีเอ่อเหมือนกับเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์นะคะเขาจะมาให้รายละเอียดว่ามีสารอาหารประเภทไหนบ้างดูแลจุดไหนบ้างเพื่อที่จะได้ตอบโจทย์กับผู้บริโภคที่อยู่ในช่วงโควิดช่วงนี้ค่ะ
วันนี้นะคะสำหรับสมาชิกทุกคนหรือว่าตัวแทนทุกคนที่เข้าร่วมงานกับเราในวันนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นราคาพิเศษสุดๆเลยนะคะซึ่งจากปกติอะค่ะอ่าตัว Madelyn นะคะราคาจะอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะพิเศษสำหรับทุกคนที่อยู่ในงานนี้เท่านั้นนะคะแต่ว่าราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปฟังกันข้างในงานได้ด้วยกันได้เลยนะคะ
ครับสำหรับคนที่สนใจหรือว่าอยากมีหน้าร้านหรือว่าอยากขายสินค้าออนไลน์นะครับอ่าฝาก Madelyn เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ ซึ่งเชื่อได้อย่างหนึ่งว่าแบรนด์ของเราเนี่ยเป็นถึงจะเป็นแบรนด์น้องใหม่ก็จริงนะครับ แต่ ปีหน้าเรามีการบุกสื่อทุกสื่อ ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่ามันจะทำให้ทุกคนที่จะทำตลาดกับทางเราเนี่ยสามารถทำการตลาดได้ง่ายมากขึ้นแน่นอนครับ